พวกเขาไม่ใช่ของโลก เหมือนอย่างที่ข้าพระองค์ไม่ใช่ของโลก ขอทรงแยกพวกเขาให้บริสุทธิ์ด้วยความจริง พระวจนะของพระองค์เป็นความจริง สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีบ้านพระพร ประจำวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม สำหรับพระธรรมที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้นะคะ นำมาจากหนังสือไฟของพระเจ้า ซึ่งเขียนโดยอาจารย์นายแพทย์วรุณเลาหะประสิทธิ์ ซึ่งหัวข้อที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้นะคะ คือ การรับใช้ของเราเปลี่ยนแปลงไป การทรงเรียกชัดขึ้น คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ ถ้าเราสังเกตในพระคัมภีร์นะคะ เราจะพบว่าในสมัยของโมเสสนั้น พระเจ้าให้ไฟในยุคของโมเสส เพื่อเป็นแบบแผนให้เราเห็นว่าไฟของพระเจ้าเข้ามาช่วยคริสตจักรอย่างไร ในพระธรรมอพยพบทที่สามข้อที่สองกล่าวไว้ว่า ทูตสวรรค์ของพระเยโฮวาก็ปรากฏแก่โมเสส ในเปลวไฟที่อยู่ท่ามกลางพุ่มไม้ โมเสสจึงมองดูและดูเถิดพุ่มไม้นั้นมีไฟลุกโชนอยู่ แต่พุ่มไม้นั้นก็มิได้ไหม้โทรมไป โมเสสเคยรับใช้ฟาโรห์ โมเสสเป็นคนเลี้ยงแกะ โมเสสเคยเป็นคนเจ้าอารมณ์ไปฆ่าทหารชาวอียิปต์ ใช้เนื้อหนังของตัวเองในการรับใช้พระเจ้า คริสเตียนนะคะมีอยู่สองประเภท คริสเตียนฝ่ายเนื้อหนัง คือเขาจะใช้ความคิดของตัวเอง ใช้เนื้อหนังของตัวเองรับใช้ ตอนแรกโมเสสนะคะเป็นคนฝ่ายเนื้อหนัง แต่ต่อมาเมื่อโมเสสมาพบไฟของพระเจ้าที่ภูเขานั้น ไฟของพระเจ้ามาแตะชีวิตของเขา และทำงานบางอย่างในชีวิตของเขา เขาเปลี่ยนเป็นคนฝ่ายวิญญาณ และเกิดการทรงเรียกของพระเจ้า คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ การรับใช้พระเจ้าของเขานะคะ กับการที่เขาดำเนินชีวิตกับพระเจ้านั้น เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ ชีวิตของเรานะคะ เมื่อถูกไฟของพระเจ้านั้นมาแตะ ชีวิตของเรานั้นจะเปลี่ยนไป การรับใช้ของเราก็เปลี่ยนไป ชีวิตของเรากับพระเจ้าก็เปลี่ยน การอ่านพระคัมภีร์ก็จะเปลี่ยน การนมัสการก็เปลี่ยน การเทศนาก็เปลี่ยนไปดีขึ้น ทำอะไรมันเปลี่ยนไปหมดเลย เพราะเราเริ่มต้นใหม่ ในไฟของพระเจ้า เหมือนกันที่ห้องชั้นบนนั้น สาวกหนึ่งร้อยยี่สิบคน ถูกไฟของพระเจ้าแตะ และชีวิตของพวกเขาเปลี่ยนไปเลย คริสตจักรเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ดังนั้นนะคะ สรุปว่าไฟของพระเจ้า นอกจากจะมาเผาผลาญสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตของเรา ผีร้าย วิญญาณชั่ว ศาสนา ประเพณีต่างๆออกไปจากชีวิตของเรา ไฟของพระเจ้านะคะ ทำให้การรับใช้ของเราเปลี่ยนแปลงไป การทรงเรียกชัดขึ้น เสียงของพระเจ้านั้นมาชัดขึ้น การเจิมสูงขึ้น การรับใช้พระเจ้าชัดเจนมากขึ้น คนจะเทศนาดีอยู่แล้ว แต่จะเราจะเทศนาดีมากขึ้น จะไม่ใช่เทศนาด้วยกำลังของมนุษย์ แต่จะเทศนาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ทุกอย่างที่เราพูดออกมาเป็นเหมือนไฟของพระเจ้าออกมาจากปากของเรา พอคนฟังนะคะ เขาก็จะเกิดการแปรปราบใจ เวลาวางมือคนเคยเป็นมือที่ว่างเปล่า และวางไปที่หัวที่ไม่มีอะไร มือเปล่าๆ ไปวางบนหัวเปล่าๆ ก็ไม่มีอะไร ก็เปล่าๆ อยู่เหมือนเดิม แต่เมื่อเรามีไฟของพระเจ้า พอเราเอามือไปวาง คนเกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิต คนก็เปลี่ยนแปลง พอเราอธิษฐานเกิดความเชื่อขึ้น การรับใช้พระเจ้าของเราจะเปลี่ยนไปสู่อีกมิติหนึ่ง แต่อย่าหยุดแค่นั้นนะคะ เราควรไปสูงขึ้นเรื่อยๆ รับไฟของพระเจ้ามากขึ้นเรื่อยๆค่ะ เราก็ดำเนินรายการมาถึงช่วงที่เราจะอธิษฐานด้วยกันแล้วนะคะ ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอบคุณพระเจ้าสำหรับไฟของพระองค์ ที่ช่วยให้ชีวิตของลูกนั้นได้รับการเปลี่ยนแปลงมากขึ้น ลูกขอที่ลูกนั้นจะได้รับไฟของพระเจ้ามากขึ้นไปอีก สูงขึ้นไปอีก อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังรายการในวันนี้ หวังว่าสิ่งนี้จะเป็นพระพรสำหรับทุกท่าน สำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปแล้วนะคะ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่าน สวัสดีค่ะ